สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ ที่ Keep It Back นะคะ Open Cafe Camping Hot Pot นะคะเขาเป็นคาเฟ่ที่เปิดขาย น้ำชากาแฟขนมเบเกอรี่ต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้เขามีงานของ357 แคมปิ้งนะคะติดป้ายไว้อย่างนี้นะคะ เรามานี่ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลบ้านซ่องนะคะ สนับสนุนโดยธนาคารออมสินค่ะ ซึ่งพอทางเข้ามาทางฝามือนี่เราจะเห็นว่า เขามีสนับสนุนอาชีพหรือว่า ผู้ประกอบการช่างฝีมือรายใหม่เนี่ยมีตัดผมหรือว่ามีการนำสินค้าของผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นออกมาจำหน่ายนะคะ เราจะเห็นว่าทางด้าน ตรงนี้ที่เข้ามานี้จะเป็นไม้กวาดดอกหญ้าของชุมชนบ้านสวนกล้วยนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาอย่างช้านานแล้วนะคะ แล้วก็ไม้กวาดของที่นี่จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมีความแข็งแรงทนทานนะคะ กวาดนี้เวลาเรากวาดถ้าเราซื้อมาปกตินะคะใช้ครั้งสองครั้งมันก็จะหลุดออกมาแล้วนะ อันนี้นะคะใช้เป็นปีสองปีเลยค่ะ นี่ค่ะไม้กวาดนะคะ ผู้ทำไม้กวาดนี่ค่ะดูค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่แขม
แขมคงเรืองนะคะ นี่ค่ะ ผู้ทำไม้กวาดผู้ผลิตไม้กวาดรายใหญ่ของอำเภอเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ถัดมานี่ค่ะถัดมานี่คือ
จักสาน
กลุ่มจักสานบ้านสวนกล้วยนะคะ
กลุ่มจักสานกลุ่มจักสาน
นี่เขาจะนำจักสานคลุ้มนะคะ ต้นคลุ้ม จากในสวนนะคะ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์จักสานแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ แต่ละใบนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ขายไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพในชุมชนด้วยนะคะ นี่นำไปใส่เป็นของฝากของขวัญหรือว่า นำไปจ่ายกับข้าวที่ตลาดนะคะ ลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แข็งแรงทนทานมากนะคะ เป็นกระเช้าปีใหม่หรือให้เป็นของขวัญของฝากนี่ดีเลยค่ะ เป็นการสนับสนุนให้กลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะคะ แล้วก็เราไปดูกันต่อไปนะคะ นี่ค่ะฝนเริ่มลงเม็ดลงมาแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ ด้านนี้ ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเคยเจี้ยนหรือว่ากะปินำมาผัดแล้วก็ทำเป็นน้ำพริกต่างๆนะคะ เคยเจี้ยนเจ้านี้นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นของฝากของฝันแล้วก็ นำมาทานอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ แล้วก็มีไตปลาแห้งขมิ้นโบราณนี่ค่ะ ไตปลาแห้งขมิ้นโบราณนี่ใช่คลองฉนวนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะของเขานิพันธ์ค่ะ เป็นวิสาหกิจ
เขานิพันธ์อ๋อวิสาหกิจ
ชุมชนเกษตรเวียงสาเพียงเจน
ชุมชน ของตำบลเขานิพันธ์อำเภอเวียงสะของเรานี่เองนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำพริกเผาไข่เค็ม
น้ำพริกเผาเดี๋ยวนะคะ ให้แนะนำหน่อยว่าจุดเด่นของ ไตปลาขมิ้นเนี่ยเป็นยังไงคะ
ตัวนี้จะเป็นสูตรโบราณนะคะก็คือเราผัดเคี่ยวจนแห้งนะคะ แล้วก็จะมีขมิ้นขาว แล้วก็จะมีสมุนไพรต่างๆค่ะ เราเน้นเครื่องสมุนไพรเป็นหลักค่ะ
ค่ะค่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ มีผักเป็นผัก พวกฟักนะคะ พวกอะไรนะคะเรียกน้ำเต้าใช่ไหมคะนี่
ค่ะ เป็นฟักทองถุงทองค่ะ
น้ำเต้าฟักทองสีทองนะคะ แล้วก็มันนี้เป็นมันญี่ปุ่นเหรอคะ
เป็นมันญี่ปุ่นค่ะ
มันหวานญี่ปุ่นนะคะ นี่มีไข่เป็ด ที่เห็นนะคะ นี่เป็นชมพู่มะเหมียวนะ
ค่ะ
ที่ว่าบ้านเราเขาจะเรียกว่าชมพู่สาแหรกนะคะ เป็นชมพู่โบราณหาทานยากแล้วนะคะ ปัจจุบันไม่ค่อยมีแล้วค่ะเขาโค่นกันหมดแล้วค่ะ เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาถึงนี่เป็นสินค้า ที่ขึ้นชื่อของ อำเภอเวียงสะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถุงมือผ้าเคลือบยางธรรมชาติ วิสาหกิจชุมชน ชาวสวนยางบ้านในสวนนะคะ ของหมู่บ้านสวนกล้วยหมู่ 17 นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นถุงมือผ้าเคลือบยางที่นำมาใส่แล้วใส่ทำงานนะคะ เราใส่ทำไร่ทำสวนถอนหญ้าหรือว่าเราใช้ไปจับด้ามจอบด้ามเสียมเนี่ยจะกระชับมือมากเลยค่ะ นี่ห่อเท่าไหร่คะขายถุงละเท่าไหร่คะ
วันนี้โปรโมชั่นครับ3 คู่ 100ครับผม
3 คู่ 100 บาทนะคะ
ครับ
ใช้ได้นานขนาดไหนคะแต่ละคู่นี่
ก็ 4 เท่าของตัวมือธรรมดา
4 เท่าของถุงธรรมดาเลยเหรอคะ
ครับผม
แล้วก็เป็นการนำน้ำยางสด
จากชุมชนนะ
จากชุมชนมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะจะมีเนี่ยค่ะ เบอร์โทรติดต่อไว้อยู่ที่ถุงเลยไหมคะ
อยู่ที่ถุงเลยครับ
นี่ไงค่ะ นี่มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะนี่ฝนลงเม็ดปรอยๆแล้วนะคะ เรา มาตรงนี้กันก่อนค่ะ นี่มีขนมไทยด้วย แต่ว่าตอนนี้เตาเขา
อันนี้เป็นน้ำไผ่ค่ะ น้ำไผ่ออร์แกนิก
อ๋อน้ำไผ่ที่ว่าเจาะมาจากต้นไผ่ออร์แกนิกเลยใช่ไหมคะ
น้ำไผ่ออร์แกนิก ใช่ค่ะ
น้ำไผ่แล้วเขาบอกว่ามันจะมีอีกอย่างนึงคือวุ้นไผ่
ค่ะ
กินได้ด้วยใช่ไหม
ได้
ไม่เคยกินแต่ว่าเคยกินแต่น้ำไผ่นี้นะเมื่อก่อนนะพ่อเจาะให้กินอยู่
ค่ะ
อันนี้เขาขายกันยังไงคะน้ำไผ่เนี่ย ขวดละ
ขวดละ35 บาท น้ำไผ่จะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นน้ำตบ
อ๋ออันนี้น้ำตบส่วนอันนี้เป็นน้ำไผ่
จ้า จ้า
นี่ค่ะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลบ้านซ่องเราเหมือนกันนะคะ
จ้ะ
อยู่ที่ตรงไหนคะเนี่ยต้นไผ่เนี่ย
หมู่บ้านหมู่17บ้านเหนือคลองค่ะ
บ้านสวนกล้วย
บ้านสวนกล้วยค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะบ้านสวนกล้วยนี้มีของดีเยอะนะคะ
ใช่
มีไม้กวาดมีถุงมือมีผักต่างๆมี นี่เป็น
ผลไม้
อะไรเนี่ยค่ะ
อันนี้กลุ่มผู้สูงอายุ นี่ผลิตภัณฑ์ <laughs> ผลิตภัณฑ์กลุ่มวัยรุ่นโอ้60
กลุ่มวัยรุ่นดีกว่า
อัพ
ค่ะกลุ่มวัยรุ่นนะคะมีน้ำพริกกากหมู
น้ำพริกกากหมู
ทองม้วนเป็น
ทองม้วน โรตีกรอบ
โรตีกรอบก็มีนะคะกล้วยฉาบอันนี้เป็น
กล้วยฉาบ ผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ
ค่ะของวัยรุ่นของป้าอ้อนนะคะป้าอ้อนวางขายนะคะตรงนี้ค่ะ
ขนมดอกจอกก็ขายหมดไปแล้ว
อ้าวนี่ทีนี้มานะคุณพี่ขายอะไรคะ
จำปาดา
จำปาดะเป็นผลไม้ท้องถิ่นของทางภาคใต้นะคะมันคล้ายๆกับขนุนค่ะอันนี้ขอโชว์หน่อยได้ไหมคะขอแกะหน่อยนะคะ มันจะมีความหอมความหวานเป็นเอกลักษณ์ของจำปาดะก็คือมันไม่ใช่ขนุนแต่ว่าต้องกินตอนสุกและถ้าให้อร่อยนะคะเราไปทอดชุบแป้งทอดคล้ายๆกล้วยมันจะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นผลไม้ภาคใต้ที่หากินยากแล้วนะคะปัจจุบันก็จะมีแต่ ผลไม้รุ่นใหม่มาแล้วก็จำปาดะนี่เด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยได้ทานกันเพราะว่ามันมีน้อยลงนะคะนี่ค่ะ เมล็ดของมันนะคะนอกจากเรานำไปทอดแล้วเมล็ดจะสุกและทานได้แล้วก็เมล็ดเนี่ยสามารถนำไปต้มนะคะต้มกิน
ต้มแกง
ต้มใส่เกลือหรือว่านำไปใส่แกงแกงเผ็ดแกงไตปลาแกงส้มอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ นี่ผลข้อดีของจำปาดะมีอีกเยอะเดี๋ยววันหลังเราจะไปรีวิวให้ดูนะคะ ค่ะจะคล้ายขนุนมากเลยบางคนเรียกว่าขนุนเล็กนะคะทีนี้พอเราเดินมาถึงโซนตรงนี้นะคะด้านบนโน้นเป็นเจ้าหน้าที่ออมสินเขากำลังประชุมกันอยู่นะคะ เราไปด้านนี้ดีกว่าค่ะสถานที่ท่องเที่ยวของเขาดีกว่านะคะตรงนี้ก็จะเป็นริมลำธารลำคลองตาลนะคะเป็นในคลองตาลนะเราไปดูว่าที่นี่เขามีที่พักมีแคมปิ้งกันอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูลำคลองตาลนะคะนี่เขาจะมีน้ำใสมากเลยค่ะนี่มีมาอาบน้ำ กำลังรีวิวอยู่ มีประชาชนอาบน้ำเล่นน้ำกันอยู่ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะลำคลองนี่ค่ะสวยมากเลยค่ะแล้วก็เขามีที่ยืนนะคะนี่คือเต็นท์ที่ว่าพักผ่อนไว้มา ใครที่จะมาพักนะคะถ้าจะกางเต็นท์เนี่ยเขามีให้นะมีเต็นท์กว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็ เรามาตรงด้านนี้นะคะที่นั่งพักจุดเด่นของเขาตรงนี้เลยค่ะ สดชมวิวของเขาสวยมากค่ะ อันนี้นะคะ ไปค่ะ อันนี้เขาจะมีที่ท่าน้ำตรงนี้นะคะให้เรานั่งนะคะคือบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะจุดตรงนี้เขาจะเรียกว่าคลองตาลของบ้านเหนือคลองตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแม่น้ำคลองตาลตรงจุดนี้นะจะไหลลงสู่แม่น้ำตาปีค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นว่าน่ามาพักจริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่า ด้านหลังของเขาเป็นอย่างไรค่ะ อันนี้เราเดินมาดูด้านนี้นะคะ เขามีการปลูกต้นไม้ด้านโน้นค่ะ ต้นไผ่นะคะ มีผักต่างๆด้วยนะคะ เขาไม่ใช่เป็นที่เที่ยวอย่างเดียวนะคะ เป็นผักเป็นของกิน
ก็เรียกว่า
หรือใครจะปิ้งย่างอะไรตรงนี้มีหมดเลยค่ะ
ได้ เวลา ท่านจะไปกับพื้นที่ที่โน่นพื้นที่อำเภอผมไปทุกที่เนี่ยไปแต่ละ
นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะนะ ตรงนี้นะคะ
บางหมู่บ้านเขาประชุมหมู่บ้านผมแวะเข้าไป
นี่ค่ะมีสระ มีปลาด้วยนะคะ มีปลาคาร์ฟด้วยค่ะ
เจอทีมออมสินเข้าไปนี่ผมยังมีความรู้สึกทึ่งเลยนะว่าตอนนี้ออมสินเขาเปลี่ยนไปแล้วนะ เขาเปลี่ยนเขาพัฒนาไปแล้วและสำคัญก็คือพอ ทีมออมสินออกไปอยู่กับชุมชนอยู่กับหมู่บ้านกับตำบลเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่ได้ตอบกลับมาก็คืออะไรครับ เป้าหมายของเป้าหมายของออมสิน ไม่รู้ว่าผมมองอย่างนี้ ยอดบัญชีการเปิดบัญชีเป็นลูกค้าของออมสิน เพิ่มขึ้น
เราเดินไปด้านบนนะคะ
จริงๆเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ได้ผมมองว่า
เรามองดูด้านบนนะคะ
ถ้าธนาคารถ้าออมสินยังอยู่ ในที่เดิม ยังตั้งจะได้ตั้งรับอย่างเดียวเนี่ยผมว่าลักษณะแบบนี้คงจะไม่ได้เกิดขึ้น
นี่ค่ะ อันนี้เชฟเสนอนะคะ
นะครับแต่นี่เป็นสิ่ง ไม่รู้เป็นลักษณะของเป็นวัฒนธรรมขององค์กรหรือเปล่าที่ สร้างพนักงานรุ่นใหม่ขึ้นมาว่า
นี่ท่านนายอำเภอกำลังพูดอยู่
ตอนนี้ ออมสินต้องเป็นแบบนี้นะถ้าเรามาเป็นพนักงานแล้วเราจะเป็นโตขึ้นเป็นผู้บริหารเราต้องมีแนว แบบนี้อยู่กับชุมชนอยู่กับพี่น้องกับคนในสังคมถึงจะได้รับการยอมรับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้ด้วยตัวเองจากการสังเกต จากสังเกตพนักงานหรือว่าผู้จัดการเนี่ย ผู้การเกษรเนี่ย จำได้ว่าอยู่ตอนนั้นอยู่ที่อะไรนะอยู่ ตอนอยู่บ้านนาเดิมนะ รู้สึกว่าเป็นสาขาใหม่ๆแต่ปรากฏว่าผลประกอบการ เป็นสาขาที่ รู้สึกว่าจะมีผลประกอบการสูงมากน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของในเขตในภาคหรือในจังหวัดผมจำไม่ได้ตอนนั้นมีอยู่ที่ ครั้งแรกเลยท่านบอกผมเลยว่า น่าจะเปิดสาขาได้มันยังไม่ครบ2 ปีนะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายอะไรที่ คืนทุนหมดแล้ว แล้วก็ทีหลังก็ท่านได้รับความไว้วางใจ ออกจากสาขาบ้านนาเดิมก็ไปอยู่ที่ เซ็นทรัลยังเป็นเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี เซ็นทรัลเนี่ยผมก็ เวลาไปธนาคารนะผมเข้าไปในห้างไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรถ้าผมก็ไปถอนปกติผม ไม่ได้ทำบัตร ATM มานานเลยนะเลิกมาก่อนมีทุกแบงก์มี ATM หมด แต่ผมมาเลิก
นี่ค่ะ
ทำบัตร ATM มาเลิกบัตรเครดิต 13 ใบหมดประมาณสักช่วงปี 2558 59นะผม
อันนี้คือ ป้าแขกนะคะเลนี่ทุไลเจ้าของร้าน อีกแบบที่เรามานะคะ
ตอนนั้นผม เลิกหมดเลย
นี่บรรยากาศดีมากค่ะ
แล้วก็
ด้านบนนะคะเป็นภูเขานะคะ
ไปเจอท่านผมก็ไปถอนออมสินที่วันถ้าวันหยุดไปที่เซ็นทรัลก็ไปเจอท่านผู้การท่านก็ยังเป็นคนเหมือนเดิม
ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะเชฟเสนอ
มา
ต้อนรับ
ทำอาหารให้กับทางคณะกรรมการ
อะไรนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็น
อ๋อมาทำอาหาร
ออมสิน
คนรู้จักไม่รู้จักท่านคนยังเดินออกมาทักทายแต่คนโน้นคนนี้ยังมาแนะนำเหมือนกับเป็น
นะคะ ค่ะ โครงการนี้ดียังไงคะ
โครงการนี้ก็เหมือนกับว่าเข้ามาช่วยสนับสนุนชุมชนนะคะเพื่อต่อยอดให้ชุมชนเกิดความยั่งยืนนะคะ
พนักงานทั่วไปอ่ะ ถ้าคนไม่รู้จักว่าท่านเป็นผู้การเนี่ยไม่ใช่นี่คือบุคลิกผมบอกว่าเหมือนกับว่า
ดีไหมคะโครงการ
ถูก
ดีมาก
นี้
อะไรถูกก็เรียกว่า
ค่ะ
ค่ะ แนะนำ
ถูก สร้างมันมาถูกสร้างโดยองค์กร
สิ่งที่มาเข้าร่วมกับเขาคือโครงการอะไรคะของ
ของ ออมสินนะครับก็เจอท่านและทีหลัง
ก็เป็น ออมหน่วยพัฒนาสังคมและชุมชนธนาคารออมสินภาค 16 นะคะ
ก็เหมือนกับเป็นผู้บุญ ผมย้ายไปชยา
ที่มาช่วยสนับสนุนชุมชนนะคะ
ท่านยังย้ายตามมาที่ชยา
ในครั้งนี้
ไปมันเป็นความบังเอิญไปอยู่ชยาก็หลายปีแต่ก็ยังเห็นท่านเหมือนเดิมนะ
ก็ มีหลาย ๆด้านนะคะไม่ว่าจะเป็น ออมสินรักโลกการออมการเงินนะคะการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนค่ะ
อยู่เซ็นทรัลเนี่ย เขาเรียกออกหาลูกค้ายากนะ นะเป็น
แล้วก็ทางเราเอาอะไรเข้าร่วมกับออมสินคะ
แบงค์ที่อยู่ บนห้างในเมืองเนี่ยแต่
หมายถึงตอนนี้ก็คือ
ท่านผู้การผมที่ถามพนักงานไป
รวมทั้งหมดคือการท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลบ้านส้องอะค่ะก็เข้าร่วมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
ท่านผู้การเห็นไหมท่านผู้การออกไปหาลูกค้าแต่ท่านผู้การออกมา ท่านยังออกไปข้างนอก
การแคมปิ้งโฮมสเตย์ด้านผลิตภัณฑ์ด้านอาหารทุกอย่างเลยค่ะ
นะ พออยู่ชยาก็เช่นกันแล้วตอนนี้ผมมาอยู่กรุงเทพก็
ค่ะค่ะ
อันนี้ ผู้การรัชนีก็เช่นกัน
โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ
ท่านรัชนีเราตั้งแต่โน้นนะท่านก็เป็นคนคล้ายๆกันเนี่ย
ท่านใดสนใจก็มานะคะพักได้นะคะเก็บกลับมานะคะ
ถ้าผมมองผมเจอพนักงานของออมสิน
keep it back ค่ะ
จำนวนมาก